สามเทคนิคที่จะสอนนักกีฬาก้าวไปข้างหน้าจากจุดเดิมไปสู่จุดที่ดีกว่าทำอย่างไร คุณลองเรียนรู้จากคนที่เขาสำเร็จ ลองเรียนรู้จากคนที่เขาเป็นต้นแบบของคุณ เป็นไอดอลของคุณที่ทำให้คุณหันมารักกีฬาเล่นกีฬาด้วยความชื่นชอบและด้วยความรัก เขามีวิธีการยังไง เทคนิคที่หนึ่งคุณดูที่วิธีคิดของเขาหรือ mindset ของเขาว่าการตั้งเป้าหมายไปสู่ผลลัพธ์ของการเล่นกีฬาเพื่อความเป็นเลิศหรือเพื่ออาชีพเขามีวิธีคิดอย่างไร ซึ่งตรงนี้จุดเริ่มต้นของทุกอย่างของความสำเร็จอยู่ที่ความคิดของคุณ วันนี้คุณคิดในเชิงสร้างสรรค์ คุณคิดในเชิงความเป็นไปได้ไหม หรือคุณกำลังคิดแบบไม่มีทิศทาง สิ่งนี้คุณสามารถศึกษาจากนักกีฬาที่เขาสำเร็จได้ เทคนิคที่สองคือคุณสามารถศึกษาเป้าหมายในกระบวนการ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณมีเป้าหมายในผลลัพธ์ที่ชัดเจน ว่าคุณจะไปสู่เป้าหมายนั้นเมื่อไหร่ คุณมีระยะเวลา คุณมี deadline ในการไปสู่เป้าหมายนั้นแล้ว คุณก็ต้องกลับมาดูว่าเป้าหมายในกระบวนการที่คุณจะประสบความสำเร็จในแต่ละเดือน ในแต่ละอาทิตย์ ในแต่ละวัน คุณมีการเซตในการฝึกซ้อมในเรื่องของร่างกาย ในการฝึกซ้อมในเรื่องของทักษะ ในการฝึกซ้อมในเรื่องของจิต คุณมีการฝึกซ้อมอย่างไร คุณต้องใส่ในเป้าหมายกระบวนการของคุณด้วย เทคนิคที่สามคือ คุณสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ ประสบการณ์จากความพ่ายแพ้ในสนามแข่งขัน ประสบการณ์จากการชนะจากการแข่งขัน ทุกประสบการณ์ที่นักกีฬาที่เขาเป็นต้นแบบ ที่นักกีฬาที่เขาเป็นไอดอลของคุณ เขาได้ผ่านกระบวนการการเรียนรู้แล้ว นั่นเป็นทางลัดของคุณไปสู่ความสำเร็จ คุณก็เรียนรู้จากเขา สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้คุณก้าวจากจุดเดิมไปสู่จุดที่ดีกว่าแน่นอน ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ที่ YouTube Channel ดร.วาว Sport Expert แล้วพบกัน